วันนี้ก็มีข่าวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันวันนี้มีข่าวนะวันที่ยี่สิบห้านะวันนี้เนาะ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เอฟ ซี เนาะ มีข่าวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีข่าวนะครับเนาะ จากศาลนะครับ เอฟ ซี นะ ว่า ศาล สั่งจำคุกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โดยที่ไม่รอลงอาญาเนาะ ละเมิดอำนาจศาลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศาลสั่งจำคุกสองเดือน นะครับ เอฟ ซี เนาะ เป็นพี่ก้านมะยมของเรานี่เองนะพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นพี่ก้านมะยมของเรานี่เองเนาะ ตอนนี้ก็โอ้ยโด่งดังนะครับเนาะ หลายๆเรื่องนะครับ เอฟ ซี นะ โดยที่อะไรครับนะ <coughs> ไปคัด เอกสาร ของศาลนะครับโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถือว่า เป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับเนาะศาลก็สั่งนะครับจำคุกนะครับเนาะ สองเดือนนะครับนะสองเดือนนะครับ เอฟ ซี โดยที่ไม่รอลงอาญานะ ต่อสองเดือนนี่ก็นานอยู่เลยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่านะครับก็โอ้ตอนนั้นก็มีทนายสุดหล่อไงสุดหล่อก็ โดนที่นครพนมไงอันนั้น หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา อ่าหมิ่นประมาทโดยเอ่อโดยการโฆษณาไง อันนั้นก็ศาลก็สั่งจำจำคุกนะครับเนาะหนึ่งปีสี่เดือน นะครับเนาะ <coughs> หนึ่งปีสี่เดือน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา มันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าไปเล่นกับระบบนะ <laughs> อ่าศาลไม่ใช่ที่เล่นนะ อ่าเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ละเมิดอำนาจศาลยังไงครับนะ ไปคัดเอกสารโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับแอบ คัดเอกสารหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับเนาะ นะครับ เอฟ ซี นะ <coughs> ในเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็เป็นข่าวนะโด่งดังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ในวันนี้นะ <laughs> ในวันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ไม่อยากจะเชื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> สองเดือนนี้ก็นานเหมือนกันได้เนาะเมนหมอเนาะ ใช่ไหมพี่คำขวัญ เสียงเบาบ่สอเมืองพาน เสียงเบาหรือยังไงครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เสียงเบาใช่ไหมได้ยินไหมครับได้ยินไหม เออนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ๋อพี่คุกกี้ก็คือพี่ก้านมะยมของเราไงพี่ก้านมะยมไงนะ อ่า ข้อหาละเมิดอำนาจศาลไง ศาลก็สั่ง จำจำคุกสองเดือนโดยที่ไม่รอลงอาญาละเมิดอำนาจศาลนะ พี่ก้านมะยมของเรานี่แหละนะ ต่อไปนี้จะยังไงต่อหรือจะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะ อืมจะอุทธรณ์ต่อหรือยังไงต่อเราก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะ อืม ก็ไม่รู้นะก็รอฟังรอฟังนะรอติดตาม นะ อืมก็เราก็ฟังเขามาอีกทีเราฟังเขามาอีกทีนะ อืมอันนี้แหละครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นเนาะไม่ใช่เรื่องเล่นนะ อืม ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ไม่รู้แหละครับกรรมเวรไว้เนาะทั่วหน้าจริงๆ <laughs> ทนายสุดหล่อก็ไปแล้ว ทนายสุดหล่อก็ไปแล้ว นะ มีหนำซ้ำเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกโดนไปอีกหนึ่งปีสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญาเหมือนกันอีกทีนี้ โอ้เศร้าไปอีกอันนี้สองเดือน สองเดือนละเมิดอำนาจศาลนะนี่พี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้แหละครับนะ <laughs> อ่า นะครับ บักเมือกมึงอย่าทำเป็นเล่นมึงอย่าทำเป็นเล่น <laughs> อย่าทำเป็นเล่นนะเอออย่าทำเป็นเล่นนะครับนะ บอกไปเลยอย่าทำเป็นเล่นอย่าไปเล่นกับระบบนะอย่าไปเล่นกับศาลนะ เออนะครับนะ <coughs> เรื่องพยงพยานก็จบไปแล้วเนาะวันนี้เนาะ เรื่องพยงพยานก็จบไปแล้ววันนี้เนาะเรื่องของแม่นางเอกเนาะ ทนายของฝ่ายจำเลย ก็ตัดออกว่า ไม่เป็นประโยชน์ต่อจำเลยแล้วก็มีการเดินทางไกลด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ อืมก็ เราก็ได้ฟังมาแบบนั้นพี่น้อง เอฟ ซี นะจากฝ่ายโจทก์นะ จากฝ่ายโจทก์นะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ตัวจำเลยนะครับเนาะไม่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 ได้ไปนะวันนี้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปขึ้นศาลเลยนะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาด้วยนะแทนที่ตัวเองเป็นจำเลยยังไม่รู้เลย อ่ายังไม่รู้เลย อ่ามันต้องไปนะครับก่อนศาลนะ เออมันต้องไปก่อนนะไม่ใช่ว่าจะให้ศาลรอนะ <coughs> เผลอๆทำเป็นเล่นไม่ไปเนี่ยก็ สั่ง จำคุกนะ อ่า มันไปไปแต่ ไปช้าไงพี่เข้าใจไหม อ่าไปแต่ไปช้าไงไปเราต้องไปรอ ไม่ใช่ว่าให้ศาลรอเข้าใจหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าให้ศาลรอเราต้องไปก่อนต้องไปเตรียมพร้อมก่อน นะ <coughs> อ่าอันนี้ยังไปไม่ถึงเลยเขาไปถึงเขาจน แยกย้ายกันหมดแล้วนะ <laughs> เขาจนแยกย้ายกันหมดแล้วยังไม่ยังไม่ถึงเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร คืออะไรครับ ความไม่ใส่ใจไง ความไม่สนใจครับล้อเล่นกับศาลไงล้อเล่นกับระบบไง เผลอๆหมอนี่ <laughs> โดนจำคุกอีกนี่หมอนี่นี่ นี่ มันคงว่าศาลเหมือนเซเว่นมั้งอันนี้ก็ไม่รู้นะความคิดของมันนะ หรือมันอยากติดคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะ <coughs> นะ หรือมันอยากติดคุกก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี จุดประสงค์ของมันนะ ตอนนี้ก็ออกมาด่าทนายแล้ว <laughs> มาด่ายังไงครับ ออกมาด่าว่าตัดพยานออกทำไม <laughs> ตัดพยานออกทำไม นะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาด่าทนายตัวเองแล้วนะ ทนายอะไร ทนายขอแรงใช่ไหม โอ้ยมึงนี่กันเนาะ เออ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ทำเป็นเล่นจริงๆขนาดอ้างพยาน มันยังออกมาพูดแกล้ง ให้พยานเดินทางไกลแบบ เล่นๆใช่มันเป็นแบบนั้นไง <coughs> มันเป็นแบบนั้นไง มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนศาลนัดก็ต้องไปก่อนศาลนะต้องไปก่อนศาลนัด อ่าสมมติว่าเขาให้ อ่า ตามใบนัดนัดเก้าโมงคุณต้องไปก่อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าไปสิบโมง อ่าเขาถามหาจำเลยยังไม่เห็นทีนี้ ศาลจำเลยอยู่ไหน ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลยครับยังไม่มาเลยครับ เรียบร้อยเลยมึง <coughs> มึงอย่าทำเป็นเล่นนะ มึงอย่าทำเป็นเล่น นะครับ อ่าตัวเองเป็นจำเลยยังไปช้า ยังไม่ไปทันอ่าทันตามศาลนัดไง พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวมึงก็โดนมึงอย่าล้อเล่นนะกูบอกนะ มึงจะทำเป็นเล่นมึงจะทำเป็นสนุกนะ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้เขาไป ไปแล้วยังมาขึ้นหัวข้ออะไรอีกครับ อ่าถ้าพยานไม่มา อืม เดี๋ยวโดนจับ อืมนะเดี๋ยวถอนประกัน อ่า คดีสองแปดแปด นี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงยังไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรอยู่ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม ยังไม่รู้จักทีบจากแดนอะไรอยู่เห็นไหม <laughs> เออ แล้วทีนี้ <coughs> ทนายฝ่ายจำเลยนี่ ก็เลยตัดพยานเนาะแม่นางเอกนี่ออกเพราะอยู่ไกล เออเพราะอยู่ไกลแล้วก็มีประโยชน์ กับจำเลยด้วยเขาก็มองว่าเออไม่เป็นประโยชน์อะไรด้วยและเขาก็ไกลด้วยการเดินทงเดินทางเอาอีกใช่ไหมล่ะ เดินทางค่อนข้างที่จะลำบากนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ใช่ไหมล่ะมันไกลไง อืมนะ นี่แหละครับนะเพื่อที่ต้องการที่จะกลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าเพื่อที่ต้องการที่ให้เขาเดินทางไกลหรือเปล่านะทำให้เกิดความวุ่นวายหรือเปล่าทำให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่ามันก็คิดไปได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าสิ่งที่มันทำนะครับนะ <laughs> อ่ามันเป็นแบบนี้นี่เองนะ